สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กับ Luckky Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Cookie Run นะคะ เล่นโชว์ว่าตาหนึ่งเราเล่นเงินได้กี่บาทนะคะ เล่นแบบไม่ต้องใช้ไอเทมอะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว อะไรนะ ตัวคุกกี้รสกล้วยนะคะ อัพเต็มแล้วเพิ่งอัพวันนี้เลย แล้วเพศเราก็จะใช้ หยดทองนะคะยังอัพไม่เต็มเพราะว่าไม่ค่อยชอบ อัพ เพศของมันนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้ ก็เล่นสนุก ไปเล่นกันเลย ไปเลยช็อกกี้เอาไม่ใช่หรอ ไปเลยช็อกโกมังกี้ ช็อกกี้วะ ไอ้นี่มาดูกันนะคะ เราจะเก็บเงินได้กี่บาท ตอนนี้เป็นตัวเก็บเงินนะคะ รสกล้วย ไม่เห็นกล้วยที่แกถือเลย อ๋อเราเป็นคนชอบกินกล้วยไหมหน่อย นะคะก็อยากจะบอกอีกแบบนึง ว่า ถ้าเกิดเรา เข้าห่วงที่มันให้นะคะนี่ไงให้มันเข้าห่วงเนี่ย ยิ่งเข้าห่วงได้มากก็จะมีเงิน สีทองนะคะเนี่ยเหรียญ อะไรเนี่ย มันจะให้มาเยอะ แต่ถ้าเกิดเราเก็บได้น้อยนะคะมันจะให้มาหน่อยแล้วก็จะมีแบบเหรียญเงินด้วยนะคะ โอ้ตอนนี้ฉันเก็บได้น้อยมากเลยอ่ะ นี่ มันจะมีเหรียญเงินบ้าง เล็กน้อยนะอันนี้ เสียงยากอีกแล้ว ข้าจะเก็บเงินข้าจะกินให้หมดเลย อ้าว อ้าว อะไรตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดเรื่องนี้เลยจะบอกตรงๆว่า เป็นคนที่ชอบชนสิ่งกีดขวางมากๆ ตอนนี้ต้องชนทีนึงเท่ากับแบบตั้งใจอะเท่ากับเราอยากทำคะแนนอะไรประมาณเนี้ย ก็ยังจะชนอีก แต่ว่า โคตรโมโหเลยละชนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ประกันนะคะว่าจะชน หรือเปล่า นี่อยากจะบอกว่า เป็นคนชอบชนตอนนี้มากสิ่งกีดขวางเนี่ย ก็เลยทำให้ลักกี้เกลียด ด่านนี้ที่สุด เป็นคนไม่ชอบด่านนี้เลย แต่ก็ชอบตรงที่มันมีเงินให้เราตรงนู้นอะแดง เนี่ยตรงเนี้ย นะ มันจะมีเหรียญ100 บาท ก็แค่นั้นแหละ กับชนเมื่อกี้ชอบชนตรงเมื่อกี้มันจะเป็นสองทางอย่างนี้ชอบลงไปด้านล่างแล้วด้านล่างมันจะมีสิ่งกีดขวาง โอ้ฉันรักมากเลยอ่ะ ก็เกือบแล้วรถทอง รถทองนี่เป็นผู้หญิงผู้ชายวะ เรื่องพนักงานยังไม่รู้เลย เป็นผู้ชายมันหน้ามันกระล่อนมากอ่ะ โอ้ย ไม่นะ ตอนนี้ก็11 12โอ้ย ตอนนี้ก็ชอบชนนะคะตอนนี้ชอบลงหลุม เพราะว่าเป็นคนชอบโดด2สเต็ป แล้วมันก็ช้าเกิน เลือดเหลือน้อยวะ นี่ให้เก็บเงินไปแจ็คพอตโอ้ไม่เหรียญอยู่ข้างหน้าเลย ไหนเนาะได้ตังกี่บาทเนาะ ว้าวได้18,000 บาทนะคะ เลือกกล่องเลือกรับแบบนึง นะ นี่ คืออีหยัง ว้าวว้าวว้าวไม่ต้อง6,000แน่ เดี๋ยวขอไปสุ่มแป๊บหนึ่งมันจะได้อะไรนะ อุ๊ยเป็น S ผ่านสิ่งกีดขวางเมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสง มันคืออะไรวะ ผ่านสิ่งกีดขวางด้วยความเร็วแสง ผ่านสิ่งกีดขวาง มันผ่านได้อย่างนั้นเหรอ นี่ไงเขาก็มีเหมือนกันนะ ของเบนโนนะ ลองเล่นดูไหม เล่นแค่นี้แล้วกันนะคะ นี่ลองเล่นอีกตาหนึ่งนะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะ วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางด้วยความเร็วแสงมันวิ่งผ่านได้อัตโนมัติแบบทุกตาไปไม่ต้องชนอย่างนั้นหรอ ไหนไหนไหนเนี่ยอยากลองจังเลยชนได้ไหม อ้าวไหนบอกว่าวิ่งผ่าน หรือว่ามันต้อง ยังไงอ่ะไม่เข้าใจ มันคืออีหยังเนี่ย โอ้ เหรียญต้องมาเป็นของข้าก็แบบนี้ ไหนอ่ะมันไม่ใช่ หรือว่ามันต้องใช้นั้นอะไอเทม เป็นไฟอะวิ่งเร็วๆนี่ตรงไหนวะ มันจะไปหา ไอเทม ไหนอะแถวนี้มีไหมวะ จำไม่ได้ นี่ มันคืออะไรอะ เฮ้ย ไม่เข้าใจ แล้วเราจะใช้เพื่ออะไรอะ จะไปหา นะ ต้องตกหลุมไหมไม่เอา ไม่ ตกหลุมดิตกหลุมไม่เอาไม่ขึ้น เฮ้ยอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเราได้โบนัสทางนะคะขึ้นมาฟ้าเราได้เงินกี่บาท ตอนนี้ที่แบบ สังเกตก็จะประมาณ600 700ประมาณนั้นนะ นั่นคือ500ขึ้นนะคะ ลองตายดีไหม นี่แน่ ชนแม่งเลย ไล่มา อุ้ยเก็บเงินก่อน ไม่ ไม่ไม่ มันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ น้องลุมเนี่ยนี่ชนนี้ก็ตายเลยนี่แน่ ไหนวะ นี่ขนาดไม่จริงจังตั้ง 9,000 เนี่ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โธ่ แล้วสมบัติอะไรขายได้ไหมวะ นะ เดี๋ยวเราจะไปถามเบนโนนะคะ ว่าสมบัตินี้มันใช้ได้อะไรได้บ้างเพราะว่าเขาใช้สมบัตินั้นอยู่นะ ใน ก็สวัสดีนะคะบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ Luckky Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย